สวัสดีค่ะ สบายสบายบ้านนาพาชมสวนเกษตรพอเพียงค่ะ เบิ่งหน่อไม้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง หน่อไม้งามงาม หน่อไม้ไผ่เลี้ยงค่ะ เบิ่งสิหัก
เอามีดไปฟันเอา
เอ้ยขอกระตาเนี่ย
เอามีดไปฟันเอา
เจ้าเจ้าเป็นผู้มาหักแล้ว
นี่ไง นี่ไง
มามามาหักให้เนี่ย มาหักมาหักสิไทย
เอามีดฟันยังไงจะหัก มันยังมันหักมันเลยเดี๋ยวอ่อนเห็นป่ะ ฮะ
สิไทยลูกโอ้ หลายหลายหนึ่งสอง สามสี่ ดอกใหญ่ใหญ่เอ้ยต้นใหญ่ใหญ่ บาสามมือแม่จ้ะขึ้นว่าสัน เต็มอยู่ พี่สำรวยมาดูนะคะพี่เขาจะตัดให้ดู ค่ะ เดมาแน่
ตัดไปเผาอ่ะ
เดลงข้างล่าง
ตัดไปเผาตากไปให้น้องไปกินซะบีเดียน
เออ เบิ่งเด้อค่ะเบิ่งจะตัดให้เบิ่งพุ่นนะ อย่างงามเลยบ้างไว้ก็ได้บ้างไว้พื้น อุ้ยนอนบักใหญ่กัวกัว
ซ่อนบ่จ้ามีแต่น้อยใหญ่ๆอันซ่อนบ่
สั่งมาเลยค่ะสั่งมาเลย
ตากแดดไปกิน
สิตากแดดเด้อเด็ค่ะดอกนอนนี่บ่เอาบ่พี่จงไว้บ่
สั่น
อืมจงไว้ นี่เอาไว้อีกสองวัน เดี๋ยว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  รอก่อน โซ่ วิธีตัดนะคะเอามีดตัดแบบนั้น นะแป๊บเดียว
ปลูกไปบ่ได้ไปหากินโคกยากหรอก
เรามีแบบนี้เราก็สบายสบายแล้ว ซ้ำนี่ก็ได้แกงเป็นหมอแล้วเด้พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ พุ่นนะแป๊บเดียวไหมค่ะ เบิ่งเด้อจ้าพี่ อันนี้ปล่อยเป็นล่ำบ่พี่
อืม
โอ้ยไว้หลายๆมันน่ะ
ปล่อยมันไง อันมันอยู่เนาะปล่อยมันไง
อีกกอไม้แล้วค่ะเนี่ย นะคะ อ้อมกออยู่ กอนี่สิหลายปีแล้วค่ะนี่ พี่น่ะอุ้ยนอนนี่ยิงยอใหญ่
จงไว้มันไงทำ
มันอยู่นอก
มันไงลงมาตะล่าง แล้วมันไปข้างนั้น
ที่ให้เบิ่งได้จ้าพุ่นนะอันนี้กอหนึ่ง มันในเบิดอยู่พุ่นนะยังฮอนอีกพุ่นนะ มันลามลงมาข้างล่าง
ล่างบ่เอา ก็ขึ้นขึ้น
อันนั้นก็จงไว้ล่ำบ่ เบิดไปนอพูนก่อผลมีบ่
นี่บ่บุ ตอนก่อนนี้บ่ให้เกิด
หลายคักค่ะหลายหลายหลายหอบบักไงหนึ่ง อ่อนซ่อนบ่พี่น้องอ่อนซ่อนบ่จ้าเกษตรพอเพียง
ตอนนี้มันก็กำลังหัวกันสิเกิด
กอนี้ไม่เยอะ
มันกำลังสิเกิดมันบ่เกิดไร
แต่มันก็โอ แหนงแหนงมันก็เอาไปกินอันแหนงแหนงมันก็ได้
ฟันสูงไว้หน่อย เกิดเกิดหลายดิเนาะก่อนนี่
แมน
มันเกิดที่ น้อย
มีสี่ห้ากอ หกกอ หกกอได้เต็มกับคู่หนึ่ง อันนี้จงไว้แต่กินมือรุ่นค่ะ สุดยอด
ไปปั้นหน่อไม้ไง มันมาฝานตาก ว่านี่ว่าสิเผาแล้วกันวะเผาเทียนกัน เผาเทียนใส่หม้อนั่นตากทำให้เด็กโต
หลายหลายหลายจนนัก หกกอจนนัก แค่เก็บอยู่ข้างบ้านก็ได้กินแล้วจ้ะ
คุณต้องไปปั้นน้ำมันไง มาฝานตาก
มีสองหนอคือนอหนึ่งนี่แหละอยู่หันนอใหญ่ๆสุดยอดเกษตร อินทรีย์ อยากยังก็ได้กินค่ะ กล้วยก็เอามาแขวนไว้จั่งซี้เลยจ้ะ มื้อนี้สิแกงปลากระป๋องใส่เส้นใส่ผักอีตู คิดอยาก เมนูบ้านๆแล้วก็วุ้นเส้นห่อหนึ่ง เท่านี้ก่อนนะคะ